ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ราคาดีและเลขไมล์คุ้มมากนะสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สิบแปด รถเข้าใหม่เลยสภาพสวยมากนะเลขไมล์น้อยนะโครงสร้างเดิมนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับเพราะว่า คันนี้ผมมองเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเนี่ยเลขไมล์ แปดหมื่น โลนะครับสภาพสวยนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับราคาเนี่ยแปดแสนกว่าบาทไม่ถึง เก้าแสนนะใครที่สนใจกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานลองดูคันนี้ก่อนไม่อยากให้พลาดนะครับราคาดีเลขไมล์สวยแบบนี้นานๆจะเข้ามาทีส่วนรายละเอียดทั้งหมดตัวรถเนี่ยภายนอกภายในจะเป็นยังไงติดตามในคลิปนี้จนจบได้เลยครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับอยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับนึกถึงรถครอบครัวมือสองเกรด เอ นึกถึงโอ๊ตรถมือสองได้เลยนะครับวันนี้ผมมีรถที่บอกว่า น่าใช้มากอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพสวยเกรด เอ เลขไมล์น้อยและราคาดีมากเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สิบแปด นะครับคันนี้รถมือเดียวเลยเลขไมล์ แปดหมื่น โลนะครับราคาเนี่ยคันนี้เปิดอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่หาอยู่นะใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะสำหรับ Fortuner นะลองดูคันนี้ก่อนนะครับไม่ซื้อไม่ว่าลองดูก่อนสภาพสวยๆแบบนี้นานๆมาทีแล้วก็เลขไมล์น้อยนะครับแต่ว่า ต้องรีบหน่อยนะถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกบอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเลขไมล์แบบ แปดหมื่น โลอะครับรถปี สิบแปด นะครับราคาดีแบบนี้แถมค่างวดเบาๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เกือบๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยล้านสามล้านสี่เลยนะตอนนี้เหลือแค่ แปดแสน ปลายๆนะครับยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับสำหรับรายละเอียดคันนี้นะ อันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับล้างเอาฝุ่นออกเบื้องต้นนะครับสภาพก็ยังดีนะครับไม่มีชนเลยเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถไฟหน้าเนี่ยไบบีม แอล อี ดี มาเลยนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวชุดตกแต่งนะครับที่เป็นโครเมียมไม่ว่าเป็นกระจังด้านหน้านะครับหรือตัวกรอบไฟตัดหมอกไม่มีร่องรอยแตกหักนะครับไม่มีรอยแตกหักไฟคู่หน้านี่คือโคมเดิมเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับมีไฟ แอล อี ดี Daytime แล้วก็ตัวกันชนด้านล่างนะครับ ไม่มีร่องรอยการกระแทกหนักๆมานะไม่มีเลยไม่มีรอยกระแทกหนักๆมา ด้านข้างแก้มข้างนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ตัวเหลี่ยมตัวรถสภาพสวยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดดิสเบรกสี่ล้อ นะยางคือปีติดรถมาตรงนี้หมดสภาพแล้วผมเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับเปลี่ยนยางให้เลยนะครับนะอันนี้เราเปลี่ยนยางให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ยางนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างช่วงล่างสภาพตามนี้นะครับ อันนี้คือช่วงล่างที่รถยังไม่ได้ปรับสภาพแต่เห็นได้เลยว่าไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอน นะอ่า แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแถมประกันเครื่องเกียร์อีก สองหมื่น โลสำหรับคันนี้นะครับถ้าสนใจถ้าชอบคันนี้นัดดูรถเข้ามาได้เลยเบอร์อยู่ด้านล่างครับผมขึ้นให้ไว้ตลอดเลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะดูกันต่อดูให้จบนะสภาพสวยมากคันนี้อย่างกระจกบานหน้านะครับกระจกบานหน้านี่คือ part เดิมนะกระจกบานหน้า part เดิมแล้วก็ภาษีอ่าอันนี้หมดแล้วแต่เราต่อให้แน่นอนนะเราต่อให้แน่นอนนะครับแล้วก็ติดฟิล์มมารอบคันนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะบันไดข้างยังคงสภาพสมบูรณ์นะครับในส่วนของตัวบันไดด้านข้างนะครับบันไดข้างนะแล้วก็ล้อแม็กนะครับล้อแม็กขอบสิบแปดนะแม็กสิบแปดตัวรุ่นนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อมาเลยยางเหมือนกันครับเราเปลี่ยนให้นะแชสซีไม่มีผุนะครับไม่มีผุไม่มีสนิมโครงสร้างทุกอย่างที่เห็นตรงนี้เดิมหมดนะเราไม่เอารถแบบว่าสภาพไม่สวยเข้ามานะครับคันนี้การันตีเลยว่าเกรด A นะครับแค่เหลี่ยมมุมคมสันนะครับตั้งแต่หลังคาจรดด้านล่างนะครับไม่มีรอยเบียดมาต้องบอกแบบนี้เลยไม่มีรอยเบียดนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายไฟเบรกเนี่ย แอล อี ดี คันนี้ใส่เซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดแล้วก็ตัวกันชนด้านหลังเนี่ยทั้งสองข้างนะครับทั้งสองฝั่งไม่มีเบียดไม่มีคูดนะครับไม่มีเบียดไม่มีคูดมานะตัวรุ่นนี้ให้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับให้กล้องมองหลังมาให้ด้วยแล้วก็ตัวคิ้วโครเมียมนะครับโลโก้ Fortuner โลโก้ Toyota ติดอยู่ครบเลยนะใครที่สนใจคันนี้นะครับห้ามพลาดคันนี้เลยออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับโทรมาปรึกษาเรื่องการออกรถกับผมได้เลยนะนะครับอาชีพที่ออกรถได้นะครับสำหรับคันนี้นะทุกอาชีพนะครับเน้นหลักๆนะพนักงานบริษัทข้าราชการเกษตรกรนะครับเจ้าของธุรกิจนะครับค้าขายนะครับรัฐวิสาหกิจได้หมดเลยขอแค่เพียงมีเงินเดือนหรือรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปคือซื้อคันเดียวคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนร่วมคนค้ำบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติผลภายในครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าจองคันนี้เข้ามาแล้วเข้ามาจัดไฟแนนซ์นะครับรับรถกลับบ้านได้เลยในวันนะครับไม่ใช่เรื่องยากทำมาแล้วนะถ้าชื่นชอบคันนี้ก็จำทะเบียนไว้นะกไก่พอพานเก้าหนึ่งสามหกสกลนครแต่คันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครอีกทีหนึ่งนะครับรถทุกคันเรารับแรกเข้ามานะครับถ้าเป็นทะเบียนต่างจังหวัดเราต้องรับเข้าเป็นกรุงเทพอยู่แล้วนะโอเคนะครับถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะโทรหาผมได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับติดต่อทักแชทมาได้เลยนะเอามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายเบาะหลังพับปรับได้นะครับเบาะหลังพับได้เบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับเก้าอี้พับปรับได้แล้วก็เพดานนะครับคันนี้ได้แอร์ราวสามที่นั่งมาเลยนะมีคอนโซลหน้ากลางหลังนะครับเย็นทุกที่นั่งเลยสำสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็พื้นพรมนะครับพื้นพรมใส่พื้นพรมผ้ายางมาให้รองตัวพรมจริงที่ติดพื้นรถอยู่นะโอเครถไม่มีจมน้ำอยู่แล้วแน่นอนนะถ้าสภาพตามนี้ส่วนตัวโครงสร้างตัวรถนะครับสภาพตามนี้เลยหัวน็อตนะครับหัวน็อตทั้งสองข้างสภาพสวยโครงสร้างเดิมโครงสร้างด้านท้ายเดิมรายละเอียดตัวไฟท้ายอะไรต่างๆนะครับ โอเคเลย ไม่มีชนไม่มีเบียดนะ แล้วก็ตัวแผงประตูท้ายด้านในนะครับ โดยรวมสภาพยังโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเก็บงานเพิ่มเติมให้ นะครับ แต่ว่าฝาท้ายเนี่ยคือไม่มีการชนหนักนะ ฝาท้ายไม่มีการชนหนักเข้ามา สติกเกอร์ คำเตือนนะครับคำแนะนำยังติดอยู่ครบ นะครับ อ่าโอเคนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวเราเอาไปปรับสภาพอีกทีนึงนะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวถ้าคันนี้พอล้างปรับสภาพอีกทีนึง เดี๋ยวจะเอามาลงช่องอีกทีนึงนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ให้ผมลงช่องหรือเปล่านะ แต่ถ้าใครสนใจผมแนะนำให้รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ เบอร์ด้านล่างนะเอามาดูกันต่อดีกว่า รายละเอียดตัวรถนะครับ อย่างกระจกเนี่ย กระจกนะครับ กระจก part เดิม กระจก part เดิมนะครับ กระจก part เดิม กระจก part เดิม มือจับเป็น keyless นี่ เวลาเราล็อกนะครับ เราปลดล็อกแค่นี้เลย เพราะว่าตอนนี้ผมมาถือกุญแจอยู่กับตัวนะครับ มันสามารถปลดล็อกได้เลยนะ แล้วก็ภายใน ลองดูภายในนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆ ภายในเนี่ยเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้ม เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็กให้มาเจ็ดใบเลยที่คอนโซลเก้าอี้เสาเสาซีนะครับ นะ ให้ให้ดูภาพรวมก่อน นะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction หุ้มหนัง ตัวลายไม้เนี่ยไม่ถลอกเลยนะครับ มีตัว paddle shift มาให้ นะ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ Push Start Engine เป็นปุ่มกดนะ ปุ่ม Start Stop นะครับ แล้วก็อันนี้วางแก้วน้ำได้ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้ แปดหมื่นกว่าโลนะ อย่างที่ผมบอกไป นี่ หน้าจอนะครับ มีคำว่า Fortuner ขึ้นมา เลขไมล์แปดหมื่นหกพันนะครับ นี่ไมล์ตามนี้เลย ไมล์แปดหมื่นหกพันนะ ไมล์แปดหมื่นหกพันแล้วก็คันนี้ได้จอจากโรงงานนะครับ โหมดฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ วิทยุวิทยุเชื่อมต่อได้อยู่แล้วบลูทูธเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้เนาะ อันนี้เขาเสียบตัวกล้องหน้าไว้ เมื่อกี้ที่ที่ได้ยินเสียงมันดัง คือตัวกล้องหน้าเนี่ยมันดัง นะครับ มีกล้องหน้าและมีกล้องหลังนะครับ มีกล้องหน้าและกล้องหลัง อันนี้เจ้าของเดิมเขาไปติดมา ส่วนคอนโซลลายไม้นะครับ ไม่มีรอยถลอกเลย เกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ มี Eco Mode Power Mode มาให้ นะครับ สภาพโดยรวมโอเคครับ สภาพโดยรวมโอเคเลย นะ ตัวหนังกล่อง cool box ไม่มีฉีกขาด สำเนารถ สำเนารถ รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวมา รถปี สองพันสิบแปด นะครับ รถมือเดียว แล้วก็แผงประตูด้านในนะครับ พวกนี้เดี๋ยวเราไปไปไปฟอกหนังอีกทีหนึ่งไปทำความสะอาดพวกคราบขี้อ่าคราบเกลือคราบขี้ไคลอะไรพวกนี้เนาะที่มันติดตามเก้าอี้อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคราบดำๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดนะ แล้วก็กระจกก็เป็นออโต้ทุกบานเลยนะครับ เปิดปิดออโต้ทุกบาน โครงสร้างตัวรถเดิมนะครับ โครงสร้างตัวรถเดิม โครงสร้างตัวรถเดิม นะเดิมทั้งคันนะครับยันหัวน็อตต้องบอกแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะถ้าอยากได้รถครอบครัวมือสองเกรด A นึกถึงโอ๊ตรถมือสองนะ by เพชรยนต์นะครับรถคันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับอ่ามาดูกันต่อนะครับตัวเพดานนะครับอ่ามีรอยคราบดินสอพองเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปเอาออกให้นะครับแต่โดยรวมยังสภาพโอเคอยู่นะตัวเพดานแล้วก็ตัวเบาะตัวเบาะนี่คือไม่ช้ำเบาะด้านหลังคือไม่ช้ำเลย เบาะไม่ช้ำนะครับ เบาะสวยไม่ช้ำ โดยรวมโอเคมีช่องอ จ่ายไฟ power outlet นะครับมีปลั๊ก เอ ซี ให้ด้วยนะครับเป็นเป็นเสียบปลั๊กเลยนะ นี่แล้วก็ รถปีหนึ่งแปดนะครับตัวป้ายแท็กเบลจะระบุไว้นะครับวิธีสังเกตนะถ้าอยากดูว่ารถคันนี้จริงๆแล้วปีอะไรให้ดูที่ belt มันจะมีระบุอยู่ นะครับจะมีระบุอยู่นะครับของ Toyota นี้จะดูง่าย นะครับรถปีสิบแปดแท้นะครับ รถปีสิบแปดแท้รถจดรถจดประมาณกลางปี ประมาณพฤษภามิถุนายนนะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับรายละเอียดตัวรถ นะครับ ตะเข็บข้าง ตัวเบาะสภาพสวยนะครับด้านหลังเบาะคู่หน้าก็สภาพสวยเหมือนกันนะครับมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ แล้วก็ตัวโครงสร้างฝั่งซ้ายนะครับ จุดแต้มสี จุดแต้มสี ติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาด้วยนะครับนี่ติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาให้ด้วยจากเจ้าของเดิมเลย นะครับ นี่นะ โอเคเลยกระจกทุกบานคือ part เดิมประตูไม่มีเปลี่ยนนะครับประตูไม่มีเปลี่ยนประตูไม่มีตกด้วยนะครับไม่มีชนข้างมา แล้วก็ ด้านหน้าฝั่งซ้าย นะครับโครงสร้างโครงสร้างต่างๆนะครับเนี่ยสภาพสวยมากนะครับสภาพสวยหมดเลย ตัวเบาะฝั่งนี้ปีกไม่ค่อยล้มเท่าไหร่นะ แต่ว่ารอยพวกรอยยับอะไรพวกนี้มันสภาพตามการใช้งานจริงมานะครับผมอยากให้เน้นตัวสภาพตัวรถโดยรวมมากกว่านะครับรายละเอียดพวกนี้จริงๆเราปรับสภาพให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยแต่รถแบบคือเดิมหัวน็อตเนี่ยไม่ขยับเลยไม่มีรอยไข นะครับสีมันจะมีความฉ่ำของตัวสีที่มันเกาะที่หัวน็อตนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะครับใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับรถแบบนี้สเปคแบบนี้นานๆมีเข้ามาทีนะคือ Fortuner มันมีหลายคันแต่คันปีนี้ไม่แบบนี้ราคาเท่านี้ผมไม่รู้ว่าถ้าหลุดคันนี้ไปมันจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าสนใจคันนี้ลองเข้ามาดูก่อนนะครับลองติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยรายละเอียดการออกรถนะครับเบอร์อยู่ด้านล่างแล้วนะศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ออกรถได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทเกษตรกรผู้รับเหมานะครับเจ้าของธุรกิจรัฐวิสาหกิจออกรถได้หมดทุกอาชีพติดต่อสอบถามผมได้เลยนะเบอร์นี้ add ไลน์ได้ถ้าสนใจคันนี้ติดต่อด่วนนะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างด้านหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพเนี่ย จะสวยอย่างที่บอกไหมมีชนหนักมาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ ห้องเครื่องคันนี้กันนะครับคันนี้ก็เครื่องยนต์เดิมเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ สองจุดสี่ ลิตรนะครับสำหรับคันนี้นะ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับรายละเอียดในห้องเครื่อง นะอันนี้เดี๋ยวเราไปล้างเพิ่มเติมนะรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่เครื่องยนต์นี้คือเดิมเลยเครื่องยนต์เดิมนะครับ ผมให้ดูทุกซอก โครงสร้างตัวรถ หม้อลมเบรกแทงน้ำมันเบรกกล่องควบคุมระบบ เอ บี เอส นะครับรวมไปถึงหัวน็อตนะครับอันนี้จะเห็นได้เลยว่าไม่มีการไขการถอดเลยนะ ไม่มีไม่มีไขไม่มีถอดนะครับแล้วฝากระโปรงเองเนี่ยตัวหนังสือคำว่า Toyota ค่อนข้างที่จะคมนะครับไม่มีการพ่นสีทับไม่ได้เก็บงานสีมานะแล้วก็ตัวคานด้านหน้าด้านหน้าขวานะครับตัว mark ตำแหน่งนะครับตัว R นะครับคานหม้อน้ำเนี่ยไล่มาเลย คานหม้อน้ำตัวแผ่นปิดบริเวณ โครงสร้างด้านหน้านะครับกิ๊บล็อกอยู่ครบทุกตัวแล้วก็ด้านหน้าซ้ายจะเป็นตัว L แล้วก็โครงสร้างด้านซ้าย นะแบตเตอรี่ของ Toyota นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเช็คระบบไฟเพิ่มเติมให้ทีนึงแต่แต่ไม่มีปัญหาเรื่องระบบไฟแน่นอน นี่ตัวฐานรองแบตเตอรี่นะครับแล้วก็โครงสร้างตัวแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจ สอง จี ดี นะครับรถผลิตปี สิบแปด นะ รถผลิตปี สิบแปด กลางปี ตัวเพจมอกนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถตรงนี้ก็เดิมหมดเลยรวมไปถึงหัวน็อตฝั่งซ้ายนะครับตัวฝากระโปรงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไม่มีร่องรอยการไขการถอดนะครับตามซอก ตรงนี้เดิมการันตีเลยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเองแผ่นกันความร้อนสภาพ ตามการใช้งานจริงมีร่องรอยบ้างนะครับรถปี สิบแปด นะครับแต่โดยรวมยังโอเคอยู่นะแล้วก็ซีลกาวตรงนี้นะครับ เดินเรียบเป็นเส้นตรงนะครับเส้นบางๆเลยนะไม่มีการเก็บงานมาแล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆเม็ดอาร์ครูน็อตโอเคเลยนะครับ ฝากระโปรง part เดิมด้านหน้าไม่มีชนห้องเครื่องเดิมนะครับรถสวยพร้อมใช้งานกับราคาไม่ถึง เก้าแสน ครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสองปี สิบแปด คันนี้รถมือเดียวนะครับไมล์ แปดหมื่น โลมีคันเดียวพลาดคันนี้แล้วผมไม่รู้ว่าคันหน้าจะเข้ามาเลขไมล์เท่าไหร่ในราคาเท่านี้นะครับแถมค่างวดเบาๆนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น บาทนี่คือซื้อคนเดียวจบเลยแถมได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมประกันเครื่องเกียร์ผมให้ไปเลยนะหนึ่งปี สองหมื่น โลติดต่อผมเข้ามาได้โดยตรงเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับรถคันนี้อยู่กรุงเทพนะมินบุรีเสรีไทยหกสิบแปดมินบุรีถ้าอยากจะนัดดูรถสามารถนัดผมได้ตลอดนะครับทุกวันเลยนะนัดเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าดูคลิปนี้จบแล้วสนใจคันนี้ต้องการจับต้องการจองนะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์ซื้อสดติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะนะครับสามารถทำจองออนไลน์ได้แล้วเดี๋ยวทางผมให้บริษัทออกหนังสือมัดจำให้ไม่มีการโกงแน่นอนนะครับไม่มียักยอกเงินไม่มีโกงตรงนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยผมขายรถมาหลายคันแล้วนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับโอรถมือสองจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ